ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์จันทนีเจริญศรี คณบดีคณะสังคมวิทยาและมานุษยวิทยา ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาสกราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษา และผู้ได้รับรางวัลเรียนดีทุนภูมิพลจากคณะสังคมวิทยาและมานุษยวิทยา เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้ สังคมวิทยาและมานุษยวิทยาบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งรางวัลเรียนดีทุนภูมิพล นางสาวตติยาปัตยาวัฒน์ สาขาวิชาสังคมวิทยาและมานุษยวิทยาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาววริยาเริ่มอรุณรอง นางสาวธิติชยาทรัพย์สมาน เกียรตินิยมอันดับสองนางสาวสิริพรคชชา นางสาวพิชยาเจริญสิริการกุล นางสาวทันชนกสมภาคภูมิ นางสาวดาวนภาจารุเรืองไพศาล นางสาวสุธิดาคงทอง นางสาวนิชากรมีทรัพย์ นางสาวอัญชิสาโชคมงคลสุข นางสาวสราริศเอี่ยมเจริญ นายยศกรฝั่งสะ สังคมวิทยาและมานุษยวิทยาบัณฑิต นางสาวแก้วทิพย์พลอยมีรัศมี นายเกียรติดำรงพัฒนาวิโรจน์ นายคณิตสุทธิประเสริฐ นางสาวจุฑารัตน์แก้วกลัด นางสาวนภัสรพีมานพ นางสาวนิยดาสุขเจริญ นายอัยรัตน์นิตกระโทก นายธีทัศน์เชื้อขุนทศ นายนรวิทย์กล่อมจิต นางสาววรกมลโสจิวิสาร นางสาวเบญญาเกริกอิทธิพล นางสาวกัญญาณัฐคำเพชร นางสาวปณิดาบุญยสุนานนท์ นางสาวไวรพัฒน์ประสิทธิ์เขตกิจ นางสาวภัทรวดีกำไร นางสาวณัฐมนฟูจิโมโตะ นางสาวชนินดาฟองงาม นางสาวณัฐสุภาชยาทานรัก นางสาวณัฐสุดาชยาทานรัก นางสาววันวิสาหลุ่มบางล้า นางสาวอนงคณาเตรียมตา นางสาวชนิกาตุลาพันธ์ นายสนธยาจะรอดรำ สาขาวิจัยการวิจัยทางสังคม เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวจิรดาเผือกกันศรี นายเกณพลศรีวาริน นางสาวสุพิศราแสนสุขทวีทรัพย์ นางสาววริศราสิริชานนท์ นางสาวที่คำพรลักษณ์กุลมาศ เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวสุชาวนันท์อุดนันทะ นายเศรษฐพงษ์มาตังคะ นางสาวชยานิตอภิบาลมงคล นายสุพนัทกระจ่างแจ้ง นางสาวณัชชารัตนศักดิ์ นางสาวนันทพันธ์สุวรรณมิตรศักดิ์ นางสาวธิดารัตน์พรหมการ นางสาวปิยวดีชื่นจิต สังคมวิทยาและมานุษยวิทยาบัณฑิต นางสาวธรัญชกรภูกิติเวช นางสาวปวีสุดาอินทรักษ์คำพร นางสาวรัติการไทยสุวรรณ นายไกรวิชชนินกุล นางสาววรดาเลิศพิชากร นายศิรณัฐพิมพสุด นายบุรสิทธิ์เหมาะใจ นางสาวธิดาศิลป์เปลี่ยนละอ นางสาวยานิสาด่านดุสิตาพันธ์ นางสาววนัชชาเงินราช นายธนกรบรพิทักษานนท์ นางสาววันวิสาวิจิตรไพศาล นางสาวชนภัทรนนตบุตร นางสาวพรณพัฒน์วงศ์วิวัฒน์ นางสาวอนัควีบดีนิธิเกษม นางสาวนริศราชมบุญ นางสาวศิรดาสุวัฒนวิเศษ นางสาวคชาพรยอดล้ำ นางสาวนิสรีนฤทธิ์งาม นางสาวพรพิมลอภิวัฒนพร นางสาวอภิสดาพฤทธิธาดา นางสาวธิติวรดาวันธานะ นางสาวศิษยาบุญจิรโชติ นางสาววรรณรดาคงคล้าย นางสาวอนัควีสุขสิริกุล นางสาวศิรดาตรงต่อศักดิ์ นายปิยพัฒน์อ่วมเถื่อน นายหัสนัยภูลสวัสดิ์ นายกรวิทย์เหลืองรัตนมาศ นางสาวธัญพรวิสิทธิรกุล นางสาวอรณัฐแก้วเพชร นายนรมิตรมณีฉาย นายเอกนพสินทัพบำรุง นางสาวภัทรสุดาธีระวรรณ นางสาวบุญยพัฒน์ภาคภูมิ และนายศรีนครละครศรี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ครับผม